สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็พบกับบทเรียนออนไลน์นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละค่ะครูผู้สอนก็คือครูสุกัญญาพงษ์เจริญนะคะครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพามาดูตัวอย่างนะคะการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะคะอันนี้คือจำนวนคละอันนี้คือจำนวนนับถ้าเราเจอจำนวนคละให้นักเรียนแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะด้วยการเอาเก้าไปคูณกับ สองได้สิบแปดใช่ไหมคะไปบวกกับห้าได้เท่าไหร่คะสิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสามก็จะเป็นเศษยี่สิบสามส่วนเก้านะคะ อ่าเราแปลงแล้วเราก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะแล้วพอมันได้ในรูปแบบนี้ปั๊บมันก็เข้ากับเมื่อวานที่คุณครูสอนไปนะคะก็คือเรื่องเอ่อการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนใช่ไหมคะให้นักเรียนเอาตัวเศษไปคูณกับจำนวนนับนะคะตัวเศษเนี่ยนะคะไปคูณกับจำนวนนับก็คือสิบสอง ก็ตัวส่วนก็ทำไมคะเหมือนเดิมก็จะเขียนได้ว่า ยี่สิบสามคูณสิบสองส่วนด้วยเก้านะคะทีนี้ให้นักเรียนมาจับคู่ตัดทอนนะคะตัดทอนเอ่อการตัดทอนจะทำให้เราตัวเลขในการคิดคำนวณของเรามันลดน้อยลงนะคะเราลองมาดูซิว่าเก้าจับคู่กับสิบสองได้หรือไม่ อ่าได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะได้ก็คือแม่อะไรนั่นเองคะแม่สาม สามหาร สิบสองได้เท่าไหร่คะ สาม สี่ สิบสองอ่าหารตัวนี้แล้วก็ต้องมาหารตัวส่วนด้วยนะคะก็คือเก้า สามหารเก้าได้เท่าไหร่คะ สามนะคะทีนี้พอเราได้หนึ่งคู่ไปแล้วนี่เรียนมาดูอีกตรงนี้เราได้สามไปจับคู่ตัดกับยี่สิบสามได้ไหมคะ ลงตัวไม่เอ่ยมีจำนวนนับไหนไหมคะที่หารทั้งยี่สิบสามและสามได้ลงตัวไม่มีใช่ไหมคะถ้าไม่มีนักเรียนก็จับมาคูณกันเลยจับยี่สิบสามไปคูณกับอะไรคะสี่ได้เลยนะคะะไปดูค่ะจะได้ในรูปแบบนี้ ยี่สิบสามคูณสี่ได้เก้าสิบสองนะคะยี่สิบสามคูณสี่ได้เก้าสิบสองนะคะส่วนตัวส่วนยังเป็นสามเหมือนเดิม สังเกตไหมคะตอนนี้มันอยู่ในรูปของเศษเกินเศษเกินก็คือตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนนักเรียนจะต้อง ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะด้วยการนำสามเนี่ยไปหารเก้าสิบสองนะคะ ให้ครูตั้งให้ดูไหมเอ่ยวันนี้ อ่ะ เอาเก้าสิบสองตั้งนะคะใช้วิธีการหารยาว เผื่อยังมี บางคนที่ยังหารไม่เป็นนะคะสามอะไรได้เก้าคะ สาม สามอ่าสาม สาม เก้านะคะลบกันเหลือศูนย์ดึงอะไรลงมาคะดึงสอง สามหารสองได้ไหมคะไม่ได้ใส่ศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ศูนย์ลบกันค่ะเหลือเศษ สองอ่า ดังนั้น คำตอบของเราก็จะได้สามสิบเศษเท่าไหร่คะเศษสองนะคะส่วนด้วยสามค่ะเสร็จแล้วเราก็ตอบได้เลยค่ะตอบสามสิบเศษสองส่วนสามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่าตัวอย่างนี้นะคะเก้าคูณกับสองเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะให้นักเรียนนักเรียนเจออะไรคะจำนวนคละให้ทำเป็นอะไรก่อนคะ ทำเป็นเศษเกินก่อนนะคะได้เท่าไหร่เอ่ยสองคูณสิบได้ ยี่สิบบวกอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ดส่วนอะไรคะส่วนสิบนั่นเองนะคะอ่าแล้วเราก็มาจับตัวคูณนะคะก็คือเอาเก้าไปคูณกับยี่สิบเอ็ดค่ะ ส่วนยังคงเหมือนเดิมก็คือสิบนะคะทีนี้เรียนมาดูสิบจับคู่กับยี่สิบเอ็ดมีจำนวนใดที่มาหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวไหมคะ ไม่มีอ่าไม่มีก็ไปดูอีกคู่หนึ่งค่ะสิบ จับคู่กับเก้ามีจำนวนใดหารลงตัวไหมคะ ไม่มีนะคะ แต่บางคนทักครูน้อยขึ้นมาว่าเอ๊ะครูคะเก้ากับยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมันจับคู่แล้วตัดกันได้ ไม่ได้นะคะนักเรียนนักเรียนจะจับคู่ตัว ส่วนตัวด้านบนอย่างนี้ไม่ได้นะคะเรียนต้องจับเฉพาะข้างล่างคู่กับข้างบนตัวส่วนตัวส่วนไปคู่กับตัวเศษเท่านั้นนะคะทีนี้ถ้ามันไม่มีตัวไหน ตัดทอนกันได้เลยให้เรียนคูณเลยเก้าคูณยี่สิบเอ็ดได้เลยเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าส่วนด้วยสิบนั่นเองนะคะตอนนี้เป็นเศษอะไรคะเศษเกินเพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนดังนั้นให้นักเรียนตั้งหารยาวนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตั้งแล้วหารด้วยสิบได้เท่าไหร่คะ อ่าได้สิบแปดเศษเก้าส่วนสิบนะคะเสร็จแล้วค่ะตอบเลยนะคะ การคูณจำนวนคละกับจำนวนนับจะต่างจากเมื่อวานก็คือเมื่อวานจำนวนนับกับเศษส่วนใช่ไหมมันต่างแค่ว่านักเรียนจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนเท่านั้นเองนะคะไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ